ครับคนก็เริ่มเต็มแล้วฮะแล้วที่สำคัญทุกเต็นท์คนเต็มหมดฮะ
ของจีแค่แลกฟอร์ดบ่
นี่คือเสน่ห์ของบรบือ
อ๋องานนี้ งานนี้ก็ได้ที่สอง
ค่ะ
ครับนะครับ
เจ้ายูโรนะครับ
บรบือมีพืชชนิดหนึ่งซึ่ง
มามาจากบ้านไหนก่อน
รู้จักกันทั่วประเทศ
หัวดอนศาสตร์
นั่นก็คือ
นั่นคือมันแก้ว
อ๋อครับ
ผมผมจำทาผมหัวซื้อๆพี่น้องทางเกษตร
หรืออีสานเรียกว่ามันเผา มันเผา มันเผาใช่ไหม
หลานผมก็อยู่บ้านฝางพี่น้อง
เผาป่ะ
ลูกเต้าเล่าไผ่อ่านเนี่ย
กากาฬสินธุ์ผมเรียกมันเทาอยู่ครับ
อ่า มันเผานะฮะ ถ้า มันเผามันเผาเออเผานะฮะ ถ้าถ้าทางเหนือเรียกว่ามัน
ฮะ
เอ่อมันแก้วละแวะ
อ๋อลูกก้องสยาม
ลูกกองสยาม
ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่คือนี่แหละมันเผานี่แหละ
แม่ดำเกิดจากแม่ดำนะครับเจ้า
มันแก้วละแวก
ก้องสยามให้
เออ
ละแวกนั้นละแวกนี้อย่างเงี้ยเหรอคะใช่ไหม
ลูกเกี่ยวนะครับสีทันดอนฟาร์ม
มันแก้วละแวก
ผมทำทาถามซื้อๆดอกคนอยู่บ้านหัวดอนศาสตร์เกษตรวิสัยบ้านผม
อันนี้ก็ได้ได้รู้ศัพท์ใหม่นะคะ มันแก้วขับรถมาเห็นขายตลอดข้างทางเลยนะคะเนี่ยแหละแล้วจะได้มาซื้อกลับบ้านนะเป็นของแท้จากจากพื้นถิ่นที่ปลูกเลย
ลูกก้องสยามมาสั่น
ปกติซื้อที่แถวบ้านเขาไปขายก็เพียวๆแล้วนะวันนี้จะได้มาชิมมันแก้วสดหวานๆนะคะจากบรบือ
สองครับ ครับผมยินดีด้วยนะครับที่
ที่สอง
สองนะครับ ทีมงานสีทันดอนฟาร์ม
นะครับ มันแก้วบรบือเนี่ย.